ทักทายสบายดีพี่น้องบรรยากาศในตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ย กับการอยู่ในป่าคือเก่าของเขาได้ ทางทีมงานเขาก็พาเดี๋ยวแยกย้ายกันออกไปแล้วเหลือแต่บคอนกับเชียงรายยังต้มน้ำกินกาแฟ ลุกน้ำหลังหมู่ <laughs> เห็นว่าเชียงรายเพิ่นก็ยัง เก็บ ของที่เขาหามาได้ไว้อยู่เพราะว่าย่านมาเขากินนะ เพราะว่ามีทีมงานหนึ่งอีมาทางในผ่านกองเพิ่นมาอยู่ตรงกันข้ามนี่ ก็ย่านมาในผ่านกองเพิ่นกินเนี่ย เก็บไว้ซะก่อน เอาเดี๋ยวเก็บเครื่องเก็บของนี่ไว้ซะก่อนทุกคนเลย
เอาไปแต่กองมันจ่อยทำไม่ได้นะ
อืม <laughs> ยันมาเขากินทุกคนเลยเขาเก็บแล้วเขาห้อยไว้ เพราะว่ามื้อนี้ก็คือสิเป็นมื้อสุดท้ายละเอาอยู่ป่าก็ได้
จะกลับมือลำหน้าแล้ว
อืม นะครับเชียงไร่เพิ่นพาเชียงไร่มื้อดำนาซะก่อน
ลายลายขึ้นคือตะเก้าเช
ชมก็เจ้าก็ห้าวมาแล้วเจ้าดอก
เจ้านั่นแหละ
<laughs> เจ้าคูมาแล้วเจ้าสิท่านคูดอกเนาะ ยังแน่นอยู่ยังนิ่มๆอยู่ ก่อนกระทะต้มน้ำกินกาแฟแล้วซะก่อนไปน้องเอ้ย กาแฟก็ เชียงไร่เพิ่นก็ต้มน้ำ เชียงรายเก็บเชือกเป่าแล้วก็ได้มัดห้อยไว้ทุกคนเลยมัดแขวนไว้ โอ้
มันอีกก่อนรอบนึงก่อน
เพราะว่าญาติมากินนะ
แย่ ลูกตรงนี้ใช่โว้ย
วันนี้เฮาก็บ่คอนก็สิได้เอาเดินทางสิก่อนทุกคนเลย หารัดเช้าสิก่อนมานี่ เพราะเป็นมื้อสุดท้ายละ นี่นะทุกคน มันรุดใหม่ๆอยู่เลยนี่ รุดใหม่ๆอยู่นี่หากระไปนี่ทุกคนเลย บอกให้ทุกคนเลย นะทุกคนหอยใหญ่หนึ่งเลยเนี่ย น่าจะได้ได้สามโชว์เนี่ยวันนี้ สามนี้ไปเลย วันนั้นไปบอกนะ ไปไปไป เดี๋ยวพวกคนสิลัดไปก่อนทุกคนเลยว่าสิทันมันหรือเปล่านะ ไปลุ้นนำกันทุกคน หอยน้อยก็มี หอยใหญ่ก็มีหอยน้อยก็มี แล้วบน เสียงตุบๆตุบๆอยู่ทุกคนมันหลุดย้อน มันยังหลุดย้อนอยู่เลยตุบๆอยู่เดี๋ยวคนตากไปรอยิงก่อนทุกคนเลยไปลัดก่อน ไม่ทันมันฉันทุกคนเลย เดี๋ยวไปคนสิลัดทางพี่ก่อนมาเนี่ย ว่ามันความทางหรือเปล่า ตอนนี้มาทอดที่พักแล้วพี่น้องเอ้ยทีมงานเขาก็ คือสิมาครบมาแล้วเนาะ
ครบแล้วครบแล้ว
โอ้
มันมัน
มันอยู่บ่
มัน
หมูบ่มันหมูบ่
มันตัวเองเลย
ฮะ
มันชี้ขา
ชี้ขา
แต่มาผู้เดียวได้
ชี้ขาน้อยหรือชี้ขาใหญ่วะ
น้อย
พออยู่กลับบ้านแล้วกับบ่ต้นกับท้องมันก็ม้างค่าแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้มา เฮ็ดกว่า <laughs> ม้างค่าเพราะว่าถอยรถออกไปได้เนาะ เดี๋ยวรถเนี่ย
โน่นกัน
ตามมาเชียงรายไปกะ เอ้ยเพิ่นคือล้างน้ำเชียงราย
ล้างจี้
ฮะ
ต้น
ล้างที่ก้อนอย่างจี้บ่
เออล้างจี้แล้ว
โอ้ ล้างจี้แล้วมันคูดแล้วมันอ้อ ขาวงามเนาะ
มันมีเห็นแดงๆแน่
เออ
จะว่า
กะ บ่าวเชียงรายเพิ่นโคอยู่พี่น้องเอ้ยจี้แล้วล่ะ โอ้ในพานกองเพิ่นก็มา
ตู้
ได้เพิ่นคืนนี้
บ่ได้ไม่ได้ผลเลย เลยผล
มาฮอดคืนนี้บ่
เออ เนี่ยคือว่าลง มือนึงนึง
มากับเพิ่นแน่
ลงมาคืนนะ
บ่จาน
มากกว่าหน้าดอน
มามากับหน้าดอนบ่
มาก็ขึ้นมาอีก
โอ้มานี่
ยังมีท่านมานเพิ่นอยู่เนาะทานข้าวก่อนนะยังมื้อใด
ตอนแรก แรกใดตอนแรกไปได้แล้ว
โอ้
ปิ้งจะก่อนบ่เชียงรายอย่างนั้นน่ะ
ปิ้งก็
ยันเอาผักหำโลด
พริกไปทำล่าเลย
พี่ก็จำล่าก็
โอ้ย
น้ำตก
มาเชียงรายเชื่อฟาดดีตัวไหน
พ่อโคประจำทีมงานบ่คอน บ่เชียงรายคนขี้ลาย คนคนงามได้
น้ำหมออาบ
เออน้ำบ่ต้องอาบจักแห้งทีมงานเฮา
น้ำอยู่
เชียงราย
งามงามงาม
เชียงเชียงรายแต่มาไม่อาบน้ำเลยเชียงรายเอ้าบ่คอนจะอาบอยู่ได้พี่น้องเอ้ย เชียงรายนี่แหละ
ฝนตกแห้งเหมือนนี่
คืนนี้ไหลนอนลงกีฬางพี่ก็มีนอนเชียงรายมีอาบน้ำ
พอลงเนาะมูลายลงเลย
เบ็ดเชื่อมันยาวแล้วเบ็ดนะ มา มาชุดนั้นยังไปซื้อเอา
เบ็ดเคยตอบไปซื้อ
เบ็ดนี้น่ะ
น้ำสุดกับน้ำต้ม
ยานมีพ่อพี่น้องเอ้ย
โอเคละ
ต้นไปเลาะแตงเป็นยานมีพ่อกินไปเลาะเติมมีนี่ก็แตงเฮาก็ได้ชิก่อนชิก่อนล้างเรามือนะ
ยังยังยัง
เฮ้ยไปล้างมือก่อนไหม
ลืมแล้วลืมแล้ว
แล้วชาติมานี่มือ
เริ่มคันแล้วจ้ะคันเลยนะ
มือทะละล้างคันแหละ ฟาดเลย
กลับไปเงี้ยวช้ำ
อีฟาดเอาย่อแล้วเชียงรายนี่ ลายมือเฮ็ดล้างคันเลย
บางก็ยากทางกะทิมันเลยทุกตรงนี้เนาะ
ง่ายได้มะพร้าวล่ะเชื่อปกติ
มองไม่ได้ยิน
อืม มาคิดก็ ช่วยเอาจังไร มีมีตามไม่เคยห้าวช่วยอีเบย ช่วยเอาในนี้ย่า
นี่ย่า
เอามาเอาเชื่อมดประเดี๋ยวนี่
ฮะมาเชื่อมันประเดี๋ยว
มาคิดนี่นะ ย่าแล้วพี่น้องเอ้ยก้อยกระเหาะนี่บุคคลสังเกตเบิ่ง
ความคิด
เชียงรายก้อยมะขวิดแล้วนี่
ความคิด
มาคิดก็มีตามมิสูตรเชียงรายไปนี่ผ่านดอกเบิ่งนี่
สูตรนี้
เตงเอาครึ่งเดียวนี่เก้
ทางบ่เชียงรายไปก็ได้เฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่ายังคาดมีมีเข้ามาอีบ่
มาโคมาใช่อยู่
โอ้ พอดีฝั่งตรงข้ามนี่ทางในพานกองเพิ่น อยู่ก็คือนี่เบิ่งไปขอนำ เบาดอนเป็นก่อน
ก็ผลดังกันนะ
นี่พอดี
นอนก็คือนี่เด้อบ่ะ
เออน้องเคยเดียวนะ
เออขอเข้าไม้ซะก่อน เอ้ยมานอยู่บ้าง พอได้กินเนาะ โอ้ มาจากคนนี่สามคนนี่ มีจะบ่นั่นนะ เขาโคเขาไม้
จังหวะ
มีแหละ
มีมี
อ่านคึดเอาเนาะ
เชื่ออยู่เนาะ
เห็นเพื่อรถข้อต่ำก็แล้วนะ
ก็หักงัดมาแต่คืนหนีบมือว่าน้ำทางอยู่
อ๋อ รถข้อหักอีก
เทนทางมา
จักสิเมื่อใดหรือบ่
ได้จักโตก็เหาะช่องโต
สองโต
เมื่อบ่ได้อยู่ที่เลยหยาดที่
เนาะมันเลยก็มักอยู่พี่
เมื่อก็ยังละมาคือเรา
บ้านเฮาอยู่แต่พี่ สรุปแล้วก็มีมีซ้ำพี่น้องเอ้ยเขาไม่ก็ได้ คือพี่โคมาหลายๆเนี่ยแต่กอง
ยังไม่โค
หมูมีเขาไม่ซ้ำได้จังไรเอ้ย
กำลังไม้อยู่นี่
ฮะ โคอยู่บ่ โอ้ยมีโมโคอยู่คือไปหานี่
คอหมูนะ มักแท้คอเลย
อ๋อมีว่าคอไม่ได้
ก็ว่าจะมาเชียงรายคอมักคอ
เออ
ไม่เคยคอไม่เคยรักกันหรอกนะ
บ่เชียงลืมวันนี้เนาะวันนี้ลืมเขาไหมอีก นี่เฮ็ดลงไป เร็วจังนี่ก็เหาะบ่ยังนี่นะ
เหาะตัวนึง
ก็เหาะนี่เนาะ เฮ็ดเพิ่นจะนะกะก็เหาะกับกระแตตัวนึง โอ้บ่ต้นเพิ่นเอาก้อนหมูล่ะ อ๋อเยอะแห้งเด้เขาบอกไอ้เนาะ
ข้างล่างทำสดเหมือนกัน
คักล่ะโน่ขนาด
โน่ครับขนาด
โอ้ ของอยู่ของกินเนาะก็พร้อมแล้วทุกคนเลย มากินข้าวเช้านำกันบัดนี้ เมนูก็ก้อยก็เหาะ สีมือบ่เชียงราย ซอยลูโดดเอาไปเชิญนำแน่มาเตอ หากก็เคยกินก้อยก็เหาะแบบนี้บ่คอนก็ได้
ครับขนาด
อืม เอาโคก็หาโคนเขาไปได้ ชมน้ำหน้าเพิ่นโคเอาเองอีเสือ เออใครเนี่ยบ่ต้นแซ่บบ่
มามามา
อ๋อ มามาทุกคนกินกันเด้อ
ได้พี่น้องเอ้ยพักขนาดไหน
เดี๋ยวนี้เรามารี อ่อนพริกเลยเนาะ
พริกหวาน มือนี่ขึ้นมาไว้แค่นี้หน่อย มานี่ได้ตัวน้อยมาหาหน้า ต้นเว้าหานี่ได้เชาะหนึ่งหาหน้าสองเชาะฮือสามเชาะเนาะ สิบ
ทามา
นับไปเรื่อยๆนะ
ทามาทามามาสามโซ่แล้วเฮา
สิบเท่ากับสิบโชะเลย
สิบเชาะมาสิบเชาะ
ได้สาม
อืม
พอดีลงเมืองเมื่อนี้เมื่ออื่นลงเมือง ซื้อหัวพักมันมา
เนื้อแต่หัวพักแต่พักหน่อย
ว่าไงอ่ะ
อืม
เอ็นห้างว่าอยู่พี่พักนะ
นั่นเขาคนไปตรงหัวผม
แพ้เขาแล้ว
เฮ้ยเคยเคยมาปุ๊เฮ้ย
เลี้ยงผู้มึง
เป็นบ่
โดนป้าเตงตัวนั้นเลยทางกับหัวข้า
ฮะ มันหาวไหม
ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว
ได้ทำจันน้อย
หน้ายังไปเอา
มีแต่หัวขา เฮ้ยคือตายหมด
กินข้าวกินน้ำยาแล้วก็ทีมงานเราก็ได้เมียนเครื่องเมียนของพี่น้องเอ้ย เก็บปลายาง ได้กลับบ้านแล้วนี่แล้วก็แยกเครื่องแยกของก็แล้วอี เก็บปลายางแล้วก็แยกเครื่องแยกของ
อ่า ที่ปืนก็ได้
เชียงไร่ไม่ได้จักโตเลยมาแต่นี่ไม่ได้ไม่ได้ติดมือเลยนะ
ติดไม้ติดมือเลย
อืม ไม่ได้จับชักแข็งไม่ได้จับชักขา
เหาะตัวนึง
พอตัวนึง
เหาะตัวหนึ่ง
วันนี้
ว่านี้
กระแตกระเล่น
อ่าสิบ สามสี่สิบสองละ
สอง
สิบสองขาเท้าเดียวกับบ่ต้นบ่คน
คอยดิ
ฮะ
คืนนี้คอยดิ
เออสิบสี่บ่ต้นลื่นบ่คนเลย เชียงไร่ได้บ่ไม่ได้จ้ะได้จักขา
ได้สามเหาสามขา
ฮะ
ได้
มีบ่ชามขา
ได้สามนะสามตัว
<laughs> ชามโตก็จักขา
อ้าวอันนี้เราข้อนอันนี้นะ
สิบสองขาเหา
สิบสองชามเดียวจ้ะ
อันนี้ข้อนเด้อพุทธตรงข้ามเด้อ
แล้วเรียบร้อยทุกคนเลย ก็
เอาเลย
ได้พูดละซ้ำนี้ละนี่พอแต่ได้อยู่ได้กิน เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเอ้ยก็ขอขอบคุณขอบใจหลายที่เข้ามาติดตามและก็รับชมพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง